เหตุการณ์เรื่องคลิปเสียงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนที่ซับซ้อนมีเป้าหมายลึกซึ้งแยบยลจากฝ่ายตรงข้าม ไม่ได้เป็นเพียงการหวังผลทางการทูตแต่
เป็นการยิงกระสุนนัดเดียวเพื่อหวังจะได้นกทั้งรัง
และ
เราจะไม่ยอมให้เขาสมหวังเป็นอันขาด
พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหม และเป็นผู้อำนวยการ ศูนย์ สบทก
ค่ะ
มีข้อความเผยแพร่ออกมาทางเพจของสบทกเรียกว่าศูนย์เฉพาะกิจไทยกัมพูชา ข้อความของพลเอกณัฐพล ในการประชุมเมื่อวานนี้ ระบุถึงหน่วยงานผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ทุกคน ระบุว่า สี่ห้า เดือนที่ผ่านมา ไทยต้องเผชิญสถานการณ์ที่เปราะบางและท้าทายตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ความตึงเครียดที่เกิดขึ้น ไม่เพียงแต่ท้าทายอธิปไตยของชาติแต่ยังทดสอบความพร้อมของเราในฐานะคนไทยที่จะต้องยืนหยัดอย่างมั่นคงด้วยสติปัญญาและความสามัคคี รัฐบาลจึงมีมติให้ตั้ง ศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือทีมไทยแลนด์ขึ้น มอบหมายผมทำหน้าที่หัวหน้าทีม เพื่อติดตามสถานการณ์บูรณาการขับเคลื่อนส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ ให้กลับสู่ความสงบสุขโดยเร็วและอย่างมีศักดิ์ศรี วันนี้ ก็คงจะหมายถึงวันที่มีการปล่อยคลิปออกมาโดยสมเด็จฮุนเซน
ประเทศของเราต้องเผชิญกับอุบัติการณ์ทางการเมืองที่ไม่มีใครคาดคิด คลิปเสียงการสนทนาระหว่างผู้นำระดับสูงของไทยและกัมพูชาถูกเผยแพร่ออกมาโดยเจตนาหวังผลร้ายต่อประเทศไทยอย่างแน่นอน แต่ผมขอเรียนอย่างหนักแน่นว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หากแต่เป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนการที่ซับซ้อน มีเป้าหมายที่ลึกซึ้งและแยบยลจากฝ่ายตรงข้าม การปล่อยคลิปเสียงครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการหวังผลทางการทูต แต่เป็นการยิงกระสุนนัดเดียวเพื่อหวังจะได้นกทั้งรัง และเราจะไม่ยอมให้เขาสมหวังเป็นอันขาด
ในส่วนของการเมือง
ผมขอไม่กล่าวถึงให้เป็นไปตามกลไกทางการเมืองที่เหมาะสม แต่ในส่วนของทีมไทยแลนด์ ผมขอยืนยันว่าศูนย์เฉพาะกิจนี้หรือทีมงานนี้
อืม
เกิดขึ้นมาเพื่อรองรับเหตุไม่คาดฝันอย่างวันนี้แล้วก็ต้องเดินหน้าต่อไป
อืม นาทีนี้
เราต้องมองไปข้างหน้ามองไปที่ประชาชนมองไปยังชายแดนที่ร้อนระอุและถามตัวเราเองว่าเราจะทำอย่างไรให้แผ่นดินนี้มีแต่ความสงบสุขมีความสามัคคีมีความร่มเย็นบริเวณชายแดนมีความเรียบร้อยและประชาชนปลอดภัยสามารถดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างสงบสุขเช่นเดิม
ท่านขอวิงวอนให้ร่วมมือร่วมใจกันทำงานอย่างไร แล้วก็ทิ้งท้ายว่าแม้วันหนึ่งข้างหน้า
ผมจะไม่ได้อยู่ณจุดนี้แต่ผมขอฝากใจของผมไว้กับทุกท่านขอฝากประเทศไทยไว้ในมือของคนกล้าคิดกล้าทำกล้าร่วมกันรักษาแผ่นดินนี้อย่างสง่างาม
อืม พลเอกณัฐพล รัฐมนตรีช่วยกลาโหมซึ่ง ถ้าพูดตรงๆก็เป็นมือทำงานที่ใกล้ชิดกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาก่อนหน้า แต่การมาในครั้งนี้เนี่ยมาในโควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาติ อาจจะพูดหมายถึงไม่แน่นอนจะอยู่ในตำแหน่งหรือไม่ประการใด อันเนื่องมาจากการเมืองณขณะนี้ แต่ keyword สำคัญอย่างที่บอกก็คือเหตุการณ์เรื่องคลิปเสียงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนที่ซับซ้อนมีเป้าหมายลึกซึ้งแยบยลจากฝ่ายตรงข้าม ไม่ได้เป็นเพียงการหวังผลทางการทูตแต่
เป็นการยิงกระสุนนัดเดียวเพื่อหวังจะได้นกทั้งรัง
และ
เราจะไม่ยอมให้เขาสมหวังเป็นอันขาด